ค้างไว้นะคะค้างมือไว้ก่อนนะคะ
พื้นที่ ว่าล่าสุดค่ะแอร์ส่งเชื้อไปฮือกับจอมทองค่ะกับ จาก
สำหรับช่วงนี้นะคะขอต้อนรับ
ไทยจากตัว และอำเภอ
จากเรื่องของ ผู้ใช้จำลอง นะครับหรือตอนนี้เราจะรู้จัก
ฤดูกาลอะไรเงี้ยครับแต่ก็เน้นแค่นี้
เราต้องการที่จะ ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถอย่างแรกเลยความรู้ความสามารถในเรื่องของการจัดการการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจำเป็นต้องมีหลังจากนั้นนะครับก็คือจำเป็นจะต้อง มีทักษะในเรื่องของการออกแบบกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะมีการเชื่อมโยงเข้าสู่เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นองค์ความรู้ที่เขาได้มาเนี่ยก็จะเชื่อมโยงกลับไปสู่การที่จะประกอบกิจกรรมต่างๆในการท่องเที่ยวต่อไปและประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของการออกแบบประสบการณ์นะครับประสบการณ์ถือว่ามีความสำคัญในการที่จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวก็จะเราจะโฟกัสอยู่ที่3ส่วนตรงนี้นะครับซึ่งในระยะเวลา4เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พบว่า ผู้เข้าร่วมเนี่ย ร่วม30กว่าชีวิต40ชีวิตเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะผลิตผลงานนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้ผลงานที่สามารถที่จะนำมาเสนอในงานนี้เนี่ยรวมทั้งหมด28ผลงานนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานในเชิงนวัตกรรมนะครับโดยที่จะเกี่ยวข้องกับ keyword 3คำที่เป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับก็คือเรื่องของเกษตรอาหารสุขภาพและเราก็เอาท่องเที่ยวมาเป็นตัวสุดท้ายในการที่จะเชื่อมโยง3 keyword นี้เข้าด้วยกันครับ
เชื่อมโยงในอนาคตอาจจะเชื่อมโยงกับในส่วนของแหล่งทุนคือเพื่อที่จะเสริมให้เขาได้เป็นผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่งตอนนี้ที่เราทำเนี่ยบางผลิตภัณฑ์บางอย่างเนี่ยที่มันต้องพัฒนายกระดับไปสู่การได้รับมาตรฐานเนี่ยตอนนี้เราก็มีทีมนะที่จะไปสนับสนุนให้ได้มาตรฐานอย่างเช่นมาตรฐานอย.อะไรเงี้ยนะเพราะว่าจะได้เติมภาคธุรกิจของเขาเนี่ยให้มันได้รับมาตรฐาน
และผู้ผ่านการฝึกอบรมตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะคะซึ่งก้าวเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการทุกท่านคงจะได้มีโอกาสเดินเยี่ยมชมบริเวณ
งานมาเป็นระยะเวลา4เดือนเต็มๆนะครับแล้วก็เป็นผมคิดว่าเป็น4เดือนที่ มีผมใช้คำว่าคุณค่าแล้วกันเนาะเป็น4เดือนที่มีคุณค่า มากๆนะครับซึ่งจริงๆในตัวโครงการตรงนี้ทุกท่านทราบดีว่า เป็นโครงการที่เราได้เป็น1ใน3โครงการของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ที่เราได้รับ งบประมาณสนับสนุนนะครับจนสุดท้ายนะครับก็มี จากผู้เข้าร่วมนะครับที่สมัครเข้ามาทั้งหมด 40 ท่านนะครับ ก็เกิดเป็นผลงานนะครับ ทั้งหมด 28 ผลงานนะครับ 28 การความสามารถในการออกแบบกิจกรรม แล้วก็เชื่อมโยงต่อไปนะครับ ในการเดินบันไดก้าวต่อๆไปนะครับ ก็ในโอกาสนี้นะครับก็
มีเรื่องของอาหาร เกษตรแล้วก็เป็นเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ อาหารก็เป็นอาหารสุขภาพ สมุนไพรต่างๆนะครับปัญญาเรื่องของการนวด การประคบอะไรเงี้ยนะแล้วก็เชื่อมเรื่องการท่องเที่ยว ที่ดร.โอ๊ตก็บอกแล้วมันต้องสร้างสรรค์อะไรบ้าง แล้วผมก็บอกดร.โอ๊ตแล้วว่า
รับใบประกาศนียบัตรนะคะทั้งหมด 29 ท่านด้วยกันนะคะ นี่คือ ละเอียดนะคะคงจะได้เรียนเชิญทางด้านของท่านผู้การจัดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
2 3 เย่ค้างไว้ค่ะค้างไว้นะคะค้างมือไว้ก่อนนะคะ